สวัสดีครับสวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านสวัสดีคนติดตามนะครับผม อ่าตอนนี้ <laughs> มาสิไปเอาของนะครับแต่ผมออกบ้านได้ประมาณตีห้านะครับบ่ได้ถ่ายไว้นะครับเทิงฝ่าวนะมันไกล ไปกลับกับเกือบห้าร้อยโลนะครับไปกลับ อ่านะครับผม สิพาไปเอาไซจังไดเดี๋ยวอูไปก่อนนะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่า ก็ เกือบเต็มรถนะครับวันนี้เอาหกล้อมานะครับผมบ่ได้เอาไปกลับ นะครับผม กะคร่าวๆไว้ก็มีตู้นะครับตู้เบียร์สิบสองใบ ตู้เบียร์สิบสองใบ แล้วก็มีแล็กมี สายกับบ่ค่อยบ่หลายนะครับสาย สายกับบ่ได้ค่อยหลาย สายบ่ค่อยหลายครับมีแล็กมีโต๊ะนะครับมีเกือบทุกอย่าง <laughs> เสียงเดียวว่าบ่มีตะกลางนะครับ ดอกกับบ่มีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกที่หนึ่งนะครับผมฝากติดตามไว้นำนะครับผม นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันเลยนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราแวะปั๊มก่อนนะครับผมแล้วออกบ้านจักออกบ้านมาประมาณตีห้านะครับบ่ได้ถ่ายไว้นะครับผม ก็พักปั๊มจักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดินทางกันอีกยาวๆนะปั๊มเป็นปั๊มที่พี่นะครับ <laughs> มองนี้ อ่ะเดี๋ยวฮอด เดี๋ยวมองเอาของก็น่าจะอาจจะบ่ได้ถ่ายนะเพิ่นอาจจะหามนะครับแต่ว่าทันถ่ายอะไรก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับผม แล้วคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน นะครับเดี๋ยวหลังจากไปเอาของ <laughs> ก็เกือบพักอยู่ปั๊มนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านนะครับผม ตู้เบสสิบสี่ใบนะครับ เอพอนซีเทอร์โบนะโค้งซีแผ่นดินไหวอีกหกนะครับผม แล้วก็มีแล็ก มีลงมีแล็กนะครับผม มีแล็กนะครับแล็กสิบ สิบยูหรือแปดยู น่าจะแปดยูวะ ก็มั่นใจครับเดี๋ยวไปแยกแยะ ไฟผ้านะครับกล้องไฟผ้าถึกๆนะครับสายฟงสายไฟนะครับขาไม้ โต๊ะนะครับ โต๊ะ แล้วไปหอดบ้านที่ซ้ำแหละให้เบิ้งนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวสิลงนะครับเดี๋ยวสิท้ายน้ำ ท้ายข่าวๆให้เบิ้งนะครับผมว่า เจาะลึกเท่าใดปักโหลดก็มีนะครับปักติดโหลดก็มีนะครับ ว่าเจาะลึกราคา ราคาสภาพนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวที่ท้ายเบิ้งอีกที่หนึ่งนะครับสภาพพวกเจาะลึกนะครับนี่เบิ้งเลยครับข่าวๆข่าวๆเบิ้งก่อนนะครับผม ราคาย่อมเยานะครับผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับ อย่างยาวแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวหอดบานยังบอกกันยังเทียหนึ่งนะพร้อม นะครับตอนนี้หอดเงียนแล้วลงควงกันอยู่นะครับ อันนี้แล็กไซไฟผ้านะครับ แล็กไซไฟผ้าสภาพกะ มี สีถลอกปอกเปิกนะครับ เดี๋ยวจังมา จังมากันเบิ้งนะครับตอนนี้เป็นการลงของนี่สายไฟเบอร์สิบนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้แล็กสิบยู ทั้งรถ อ่ะไทย นี่ของแท้กู กราบสเต็ปดาว สายไฟก่อน สายไฟย่านตัวนี้เนี่ยสายไฟ เดี๋ยวก่อน
เอ้าอยู่ไสมันคือมีรถแล่นนี่เบน
รถแรงมากข้างห้องมาหันดิ
โอ้ติเฮียนเฮานี่ติรถนี่โอ้ย เลย
ไฟ โอ้ยนี่คมนี่เลย เดี๋ยวราคาจะอัปเดตกันมาอีกที่หนึ่งครับ หาใหม่
ค่ะเราซื้อสีมาบ่ล่ะ
ตามเล่าทีละ
นี่มาคนละ
ไปซื้อสีให้ผมไป
นี่เราจะของ
อันนี้โต๊ะนะครับโต๊ะก็มีคือกัน จุดมือหลายครับ ตัวนี้เลยเสียดายว่าเป็นใหม่เนาะ ต้องสภาพเลย ราคาราคา โอ้ โต๊ะมีนะครับโต๊ะโต๊ะมีเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราตู้ลงนี่หันรถไหมหันรถมาผิด
ตู้ไว้พี่
มาไปไปไป
เยี่ยม ต้องว่าใส่ออก
สเต็ปดาวอะไปตั้งไหนปะ โอ้ โอ้ หกสิบแอมป์ครับสเต็ปดาว นี่ คล้ายๆปลาตองเป็น เบาไก่ ตัวขายตัวขาย กุ๊กของ รถกระหอนโอ้ โอ้พี่ละ ชนเรื่องนี้มาเรียนก่อนทำอะไรสุดท้าย ให้ทำการเบิ้งนะครับการลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งเรื่องใหญ่นะพวกโต๊ะนี่ก็มีนะครับโต๊ะ โต๊ะก็มี ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟติดแรกนะครับถือๆนะครับ อันนี้ด้านหน้ามันครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังนะครับปลั๊กไฟก็มีขาไม้โต๊ะ นะครับ step down นะครับ step down สายเมียน เบอร์สิบว่ามันเบอร์สิบบ่นี่เดี๋ยว เบอร์สิบบ่ ใจง่ายไปนี่ผมก็ว่าเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบ เบอร์หกผมก็มีอยู่จะเอามาเทียบกันเบิ่งแต่ว่าไหนเป็นเบอร์สิบนะครับ ลงมีแหลก สายนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวแยกนะครับสาย รอบนี้เป็นสายลำโพงหลายนะครับรอบนี้ สายลำโพงหลายนะครับรอบนี้ สายพ่วงตู้หลาย รอบนี้นะครับ สายพ่วงตู้หลาย สายสัญญาณก็ รอบนี้ว่าปันใดนะครับ แต่สายพ่วงตู้หลายนะครับรอบนี้ หลายมากๆเลย สาย <laughs> สัญญาณลอยมาแต่สายบุญนี่ครับนี่ เศษหนึ่ง <laughs> ก็มีพวก ไปให้คิดอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวจะมาแยกกันครับ ฝากติดตามเนาะ ลงของก่อนนะครับ อ่าตู้นะครับก็มี อ่าก็มี
อันนี้เป็นแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวหกใบนะครับอ๋อแผ่นดินไหวหกใบเทอร์โบซีเอพอนซีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวสภาพเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตอนสภาพอีกทีนึงครับมันสีเงา นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งตัว ผมบอกเลยว่าสภาพเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เบิ่งสีนะครับผม เบิ่งสี ไม่เอี่ยมแผ่นดินไหวนะครับผม หน้าตะแกรงโมมี่เนาะครับบอกอย่างสี่ซะ ถ้าผู้ใดมีเงินกลับไปซื้อหน้าตะแกรงใส่ ตาที่ผมใส่ให้ก็เพิ่มนะครับ อ่า ไม้อัดแท้ขอบเล็กนะครับหูจับเล็กนะครับทุกใบนะครับมีหกใบ นะครับเดี๋ยวด้านหลังกำลังให้ลูกน้องแกะออกให้เบิ่ง ใบ แผ่นดินไหวตั้งใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หูจับเหล็ก ขอบเหล็กนะครับสเปคคอนนะครับของลีดนะครับ ครบเบิดนะครับเดี๋ยวเบิ้งข้างในให้ลูกน้องแกะให้เบิ้งนะครับ อ่ะนี่นะครับเบิ้งเบิ้งตูด้านบนสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสีพร้อมส่ง ถ้าส่งไกลถ้าผู้ใดว่าว่าบ่แพงนะครับ ใบละห้าร้อยนะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเบิ้งสภาพตู้นะครับ รับประกันเอาเราไปแล้วนี่ โอ้ เปิดใบเดียวก็ได้โก้โก้เปิดใบเดียวก็ได้ อ่าให้เบิ้งซื้อ ข้อทีเดียวของอีกกี่หลายอยู่ดิ อ่ะนะครับมาเบิ้ง มาเบิ้งครับผม โอ้ยผมก็เป็นง่ามครับ อาจจะว่าเห็นเนาะเนี่ย ปิ้งปิ้งนะครับ ไม่
ไม่อัดแน่นทุกจุดครับ
ผมบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลงไปอีกเดี๋ยวรีวิวไปมื้อนี้สามารถบอกราคาได้ครับพวกตู้แต่ว่าพวกแรกพวกอย่างนี้ต้องไปเช็คราคาก่อนนะครับผม อ่ะประมาณนี้ก่อนอันนี้ลงไว้
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกๆท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกๆท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุขุสุขคนล่ำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ